นี่ลูกไข่ใหญ่บ่
ใช่ละ
ไปกรุงเทพ
ผู้ใหญ่ผู้หญิงเด้
นี่ครับ มาถึงสะดุ้งแล้วครับ
ซักสะดุ้งลูก มาดึงสะดุ้ง
เห็นไหมครับ จะได้ ดึงสะดุ้งขึ้นมาดูครับ
เอาท้ายพ่อสิไปดึงให้
โอเค
เออห้ามเด็ดปาดจะได้ตัวดึงมา พวกนะ
จ้าจ้า เดิน ครับเดินเดิน สะดุ้งใหญ่ครับ
มันสิลงเอาก็เป็นสิมันหักตัว หักเทิง
หักหักนะครับ หัก โอ้
โอ้ยคนนั้นกำลังถ่ายวิดีโอ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านครับสู่ช่อง Yes Sir Channel นะครับผม นี่จะพาทุกคนไปขี่รถเล่นครับ แม่บอกจะพาไปดูสะดุ้งใหญ่
โอเค
สะดุ้งใหญ่ที่ หนองหาน
ทะเลบัวแดง
ทะเลบัวแดงหนองหาน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูสะดุ้งใหญ่นะครับ ว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าได้ปลาเยอะมาก คนไป แล้วก็นกอะไรนกยัง นกเยอะมาก
นกปากกว้าง
ปากกว้างปากกว้าง นกปากห่านอะไรอย่างนี้นะ เป็นล้านตัวเขาบอกแต่ไม่ จะใส่ปะ โอเคครับผม เดินทางกันครับ เจอกันที่ น้องทะเลบัวแดง หนองหานครับ
นี่ลูกไข่ใหญ่บ่
ใช่ละ
ไปกรุงเทพ
ผู้ใหญ่ผู้หญิงเด้
นี่ครับ มาถึงสะดุ้งแล้วครับ
ซักสะดุ้งลูก มาดึงสะดุ้ง
เห็นไหมครับ จะได้ ดึงสะดุ้งขึ้นมาดูครับ
เอาท้ายพ่อสิไปดึงให้
โอเค
เออห้ามเด็ดปาดจะได้ตัวดึงมา พวกนะ
จ้าจ้า เดิน ครับเดินเดิน สะดุ้งใหญ่ครับ
มันสิลงเอาก็เป็นสิมันหักตัว หักทั้งเทิง
หักหักนะครับ
โอ้ยเนี่ยไปดึงแห้งนี่แหละ
โอ้
โอ้ยคนนึงกำลังถ่ายวิดีโออยู่
นี่เป็น หนอง ทะเลบัวแดงครับ สะดุ้งใหญ่เต็มเลยแล้วก็มีเถียงนา เต็มเลยครับ ทะเลบัวแดงน้ำมันลด
โอ้ยว่าจะเอา
ติดสะดุ้งครับนี่ติดสะดุ้งเขายกสะดุ้งได้
ช่วยตัวเขานี่แม่
เอาตัวนี้ก็ได้เนี่ยตัวกล้วยสิ
นี่เนาะ น่าซื้อไว้นะ ซื้อแล้วมาเปิดคาราโอเกะให้คนมาเช่าอย่างนี้ เช่าแล้วก็ตกปลามานั่งกินเหล้ากินเบียร์ เอาตกสะดุ้งให้เหมา บัตรละอย่างนี้เนาะ ถึงกี่โมงก็ได้อย่างนี้เนาะ น่าจะเข้าท่าดีนะ แล้วก็ทำ เป็นเถียงนาดีๆให้คนมานั่งชิล กินเหล้ากินเบียร์ คือเข้าท่านะ น่าซื้อนะ8,000 สะดุ้งเยอะมาก เต็มเลย มันน่าจะทำเป็นธุรกิจท่องเที่ยวได้นะนี่เนาะ เขามีแต่ให้มาดูทะเลบัวแดงดิไหนบัวทะเลบัวแดง มีแต่สะดุ้ง อ้าวมีรถตามตัวเนี่ย รถตาม พาขับบนดูเฉยๆนะครับ บรรยากาศดีนะครับ แต่ว่าข้างนอกแดดร้อน <laughs> ลมก็เย็นดี ลมพัดเย็นดีข้างนอก น่าทำธุรกิจท่องเที่ยวนะ หนองนี่นะครับ เป็นหนองหานทะเลบัวแดงอุดรธานีครับ แต่ช่วงนี้ น้ำยังไม่มา ยังแห้งอยู่ เมา
นาย นายกระเป๋าแม่น
ช่วงหัวค่ำเนาะ น่ามาขับมอเตอร์ไซค์เล่นดีนะ แบบนี้ อากาศดี โอเคครับทุกคน ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็พามาขี่รถเล่นครับดู หนองหานดู อะไรวะทะเลบัวแดงครับผม แถวน่าจะเป็นโซนข้างหลัง น่าจะมีท่าอีกหลายท่าที่เวลาลูก นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่เขา จะมีท่ารับลูกค้านักท่องเที่ยว ไปเที่ยวแต่แถวนี้น่าจะเป็นข้างหลังเพราะว่ามีแต่ สะดุ้ง ตกปลาสะดุ้งยกปลา ครับผมใคร ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมครับผม กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับแจ้งเตือน เวลาคลิปใหม่ๆครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ บายครับกลับไปแล้ว บาย แม่อ้วกแล้ว